ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สำเร็จสักทีค่ะ ใครเคยรู้สึกแบบนี้มั่งคะว่า เฮ้ย ฉันน่ะพยายามทำทุกอย่างแล้ว ทำหลายอย่างแล้ว ทำแบบเต็มที่แล้ว ทำไมถึงไม่มีผลลัพธ์ ทำไมถึงไม่สำเร็จ ทำไมถึงไม่เห็นได้เหมือนคนอื่นเขาสักทีหนึ่งค่ะ จากที่จอยเนาะชอบศึกษาประวัติของคนดังๆ ของคนที่สำเร็จนะคะ ทำให้จอยรู้ความลับอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่า สิ่งที่คนสำเร็จทุกคนเขาคิดเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือค่ะ เขาจะรู้ค่ะว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของเขาค่ะ การที่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เป้าหมายเขาคืออะไรค่ะ มันจะทำให้เขาค่ะสามารถที่จะรู้เส้นทางเดินไปสู่เป้าหมายได้ค่ะ เหมือนกับเวลาที่เรารู้ว่า เฮ้ย ฉันกำลังจะเดินทางไปที่ไหน ฉันกำลังจะไปเชียงใหม่ มันทำให้เรานะคะ สามารถที่จะไปค้นหาได้ค่ะว่า เออ ไปเชียงใหม่เนี่ยจะไปแบบไหน ไปยังไง ไปทางไหนดี แต่ถ้าหากเราแบบว่าไม่รู้เลยว่าความต้องการของเราคืออะไร เราไม่รู้เลยว่าที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันคืออะไรค่ะ บางทีเราออกจากบ้านไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ นั่งรถไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่มีจุดหมายค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปนานเท่าไหร่นะคะ มันก็ไม่ถึงจุดหมายค่ะ เพราะเราไม่มีจุดหมายยังไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะจะบอกเลยค่ะว่าคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะรู้ความต้องการของตัวเองค่ะ เมื่อเขารู้แล้วนะ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ลงทุนทุกอย่าง ศึกษาหาความรู้ หรือว่าทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ไม่ว่าหนทางนั้นมันจะลำบากยังไง หรือว่ามันจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากแค่ไหน หรือเขาจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม จะต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองยังไงนะคะ เขาก็จะยอมลงทุนทุกอย่างค่ะ เพื่อให้ได้มันมาค่ะ แตกต่างจากคนที่แบบไม่สำเร็จนะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะ มักจะเริ่มต้นด้วยความสงสัย มักจะเริ่มต้นด้วยข้ออ้าง มักจะเริ่มต้นด้วยคำถามค่ะว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้ยังไง หรือว่าก็มักจะบอกว่า เอ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันยังไม่เก่ง ฉันยังทำไอ้นั่นไม่เป็น ฉันยังทำไอ้นี่ไม่เป็น มักจะหาข้อแก้ตัวให้กับการไม่ลงมือทำของตัวเองค่ะ หาข้อแก้ตัวให้กับการที่ไม่ตัดสินใจของตัวเองค่ะ หาข้อแก้ตัวให้กับความล้มเหลวของตัวเองค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ มักจะทำไปก่อนค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะ ค่อยมาหาข้ออ้างให้กับความผิดพลาดนั้นค่ะ หรือว่าหาข้ออ้างให้กับการกระทำของตัวเองค่ะ แต่คนสำเร็จนะ เขาจะมีเป้าหมายในการกระทำทุกๆอย่างของเขานะคะ อย่างที่จอยบอกไปแล้วว่า พอเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรปุ๊บค่ะ เขาก็จะหาหนทางเลยค่ะ และทำทุกๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มันมาค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ จะฝากเอาไว้เลยนะคะว่า ถ้าใครยังรู้สึกว่า เฮ้ย พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีผลนะ ให้ลองถามตัวเองก่อนค่ะว่า ตัวเองเนี่ยตัดสินใจยัง ตัดสินใจที่จะมองหาหรือหาความต้องการที่แท้จริงของตัวเองหรือยัง ว่าตอนนี้นะ เรากำลังต้องการอะไรในชีวิตของเราเนี่ย เราต้องการอะไรนะคะ และหาความต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ค่ะว่า เราจะทำอะไรต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จอยฝากเอาไว้เลยนะ หนึ่งข้อนี้นะคะ ก็คือว่าให้คุณนะรู้ความต้องการของตัวเองค่ะ และทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อให้ได้มันมาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ หรือว่าจะพูดคุยเป็นกำลังใจ หรือว่าบอกจอยก็ได้นะคะ ว่าอยากที่จะให้จอยนะคะทำคลิปเรื่องไหนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ